สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาอยู่กับการแลกเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ก็จะตั้งเป็นซีรีส์ใหม่เลยแล้วกันเป็นซีรีส์ตามล่าไอ้เจ็ดโดนะครับ World Best ด้วยนะ ไม่ได้ไม่เลิกทำครับ <laughs> จะเจ๊งแค่ไหนก็ยอม มาครับมาเริ่มกันที่แบบออเดิร์ฟก่อนแล้วกันครับแลกแบบธรรมดาก่อน เรียกว่าเอาเคล็ดก่อนแล้วกันครับ มา ไปครับ มีแสงที่นาโปลีนะครับ เป็นอินซีเย่ 1.9 ล้านเท่านั้นครับ โอเค มา เริ่มที่อะไรก่อนดีครับ เขาบอกว่า VIP เหมือนจะดีกว่ามืออาชีพนะครับ เพราะนั้นฉะนั้นเริ่มเป็นมืออาชีพก่อนแล้วกันครับ 10 คนตามปีที่ระบุนะครับ ก็เตรียมมาเรียบร้อยครับ ปี 2015 ล้วนๆครับ เจ็ดโด โดทั้งนั้นเลยเว้ย โดแล้วก็เบลครับ เบลอีก 3 ตัว มา ครบเรียบร้อยครับ ตามเงื่อนไข 396 ล้าน ตีม 400 ล้านครับ ขอไม่มากครับ ขอกลับมาสัก 300 ล้านก็แล้วกัน World Best มาสักตัว มา เสียวว่ะ 300 400 ล้าน ไป มา โอ้ ไม่มี World Best ครับ โอ้ย งานหนักละ มา แรมซี่บวก5 โอ้โห อลอนโซ่บวก5 เอาเรอัลมาดริดก่อนแล้วกันครับ ปาล์มโดบวก3โอ้ เจ๊ง บาซ่า เมสซี่บวก5มา 06 ยูอ่ะ ปาล์ม อู้ 319 ล้านครับ ก็ยัง อ่ะ โอเคอยู่ครับ ได้บวก6มา ก็ เจ๊งเยอะเปล่าวะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ <sighs> มา 319 ล้านครับ โอเค มาเป็นแบบ VIP กันบ้างครับ VIP นี่ผมบอกว่าเลยว่าจัดเต็มนะ ถือว่าจัดเต็มเลยแหละ มา เอาที่เตรียมไว้แล้วกันครับ เพราะมันต้องใช้บวก5 2ตัวนะครับ เงื่อนไข นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิด เนี่ยครับ มันไม่ให้เกิน600ล้านนะครับ เอาไงดีวะ ถ้าเกิดอย่างนี้ แล้วเราจะทำยังไง งั้นยังไม่ใช้ Always ละกันครับ ให้เป็นอย่างนี้ก่อนละกัน ก็ได้มาเท่าไหร่วะ 581 ล้านครับ เกือบ600ล้านแล้วครับ ขาดอีกแค่19ล้านนะครับ หรือว่าเราไปซื้ออีกสักตัวหนึ่งให้มัน600ล้านดีกว่าครับ ซื้อตัวสัก 20M ครับ มาไปหากันดีกว่า ตัวไหน 20M มันจะได้ครบ600ล้าน จะได้แบบได้ตัวดีๆกว่านี้หน่อยนะ เมสซี่แล้วกัน 20 ล้านครับ เมสซี่ เมสซี่ มา 24 ล้านครับ ไป จะเกิน600ล้านเปล่าวะ มา ฟึบ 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 อู้มันเกินอ่ะ มันเกินครับ โอ้โห ทำไงดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไงวะ ต้องทำไงวะเนี่ย มันเกินมานิดเดียวเองครับ ซื้อเมสซี่อีกตัวหนึ่งแล้วกัน มา ต้องเอาให้สุดครับ เพื่อโดเบสของเรา ไม่ถอยอยู่แล้ว มา เอาให้สุด เงินแม่งจะหมดแล้วครับ EP ต่อไปจะมีเปล่า ต้องมีครับ เผื่อไม่ได้โดนี่ไม่ยอมแน่นอน มา ฟืบ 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 โอ๊ย ไม่ใช่ครับ ออกไป โอเค 598 ล้านครับ <sighs> หนักใจว่ะ มา แลกเลยครับ โอเค เอา โอเคครับ อะไรเนี่ย เอา คืออะไร คืออะไรวะ งงเลยครับ เอ้า นักเตะ ค่าตัวมันแพงขึ้นเหรอหรือว่ายังไงครับ มันไม่ได้10ตัว อ้าว ตัวอะไรแพงขึ้นวะ ขาดอีก โอ้ โอเคครับ เข้าใกล้กว่าเดิมครับ 599 ล้าน มา <sighs> ไปลุยเลยครับ มาโวเบสมาตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัวอะไรวะ มา บวก7อดิศักดิ์ไกรสอน มา ลิเวอร์พูลเป็น บวก4เจอหลาด06U ครับ โบเบส โดขอเป็นโดนะ ไป ลูนี่300เฮ้ย619ล้านคุ้มแล้วครับ คุ้มว่ะ ไม่เอาโวเบสก็ได้ครับเอาเป็นนักเตะไทยนี่นะครับ เจ๋งว่ะ มา619ล้านครับ ก็ขอยังไม่บวก8แล้วกันเก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่พร้อมครับ โอ้โห619ล้านนะครับ เรามาดูราคามันหน่อยละกัน ถ้าเกิดขายจะเป็นยังไง ดูครับถ้าเกิดขายนะครับบวก7โอ้ได้743ล้านเลยนะครับ โอ้โห เพราะว่ามันไม่มีใครขายนะครับขายแพงสุดก็น่าจะมีคนดึงไปนะ แต่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมเก็บตังค์ได้นะครับ ซื้อบวก5ได้อย่างนี้แล้วกัน ตีบวก8แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาก็แลกได้บวก7นะครับแล้วเอามาตีบวก8ติดนะ สุดยอดว่ะ คุ้มครับแลกครั้งนี้คุ้มอยู่แต่ก็ยังไม่บรรลุเป้าหมายเรานะครับเป้าหมายเราคือ ตามล่าบักเจ็ตโดนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนรอ EP หน้าได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ก็จะมีการตีบวกจากทางบ้านอยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ไป อาเบลัวบวก6นะครับ ตัวนี้ก็แพงเลยนะครับ300กว่าล้านนะครับถ้าตีติดนะครับ 06อยู่ โอเคไป เบลัวมา เออโหตีติดยากจังวะ เริ่มหัวร้อนแล้วครับ ความจริงน่าจะหัวร้อนได้ตั้งนานแล้ว โอ้โหบวก3ครับ มาต่อกันที่ฮุนเตล่านะครับบวก7นะ ก็ บวก7อาจจะไม่แพงมากนะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับเพื่อติดบวก7ได้นะครับ พอบวก7มันก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะที่จะติดบวก7อ่ะ มา ไปครับ ฮุนเตล่า โอ้โหนี่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับบอกแล้ว โอเคครับ ต่อกันนะครับ ต่อกันที่เซอร์จิโอ รามอสนะครับ รามอส บวก5 4บวก3ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ มั้ง ติดหน่อยเถอะ4บวก3ไปครับ รามอส เออ เฮ้ย นี่มันจะได้ลาก่อนแล้วครับ ติดสักที ลงอกไปหน่อยครับ ตัวต่อไปครับ โกมือหนึ่งผีแดงนะครับ ดาบิด เดเคอาร์ นะครับ ขึ้นบวก6เลยนะ ตัวนี้ เพิ่มความเหนียวให้มันหน่อยครับ ไปครับ ติดไป ง่ายๆ สุดยอด ฟอร์มมาแล้วเว้ย เอาอีกครับ มันต้องซ้ำ มันต้องย้ำ ลุยกันต่อครับ คนกำลังจะรุ่งนะครับ แต่แม่งโดนสกัดดาวรุ่งซะงั้นครับ ส่ง5บวก1มาครับ ถ้าติดนี่แม่งมือขึ้นของจริงนะ โอ้โห 5บวก1ครับ โอ้ย ขัดฟิลเลยเนี่ย สัตว์ตีติด 2ตัวติดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ มา 5บวก1 ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่า ไม่มีจริงครับ เรียบร้อย ตามนั้นครับ 5บวก1 มาต่อกันที่บวก8นะครับ มาริยานชามักนะครับ ราคาก็อาจจะไม่แพงมากนะครับ แต่ก็บวก8ทั้งที มันก็เท่อยู่นะครับ บวก8นะ โอ้โห ขอบทอง มา ขอตั้งสมาธิสักแป๊บนะครับ โอเค พร้อมครับ ชนอีกทีนึง ไป สมาธิแรงกล้า มา อ้าว ไม่รอดครับ ได้บวก2 ตัวสุดท้ายที่ส่งมาแล้วนะครับ เป็น CR7 นะครับ เจ็ดโด 08 แดงครับ ก็ ตามล่าบักเจ็ดโดโบเบส ต้องได้นะ <laughs> ไม่เกี่ยวตีบวกเลย มา ตีบวกก่อนครับ คนละเรื่องกัน ไปครับตัวสุดท้าย โอ้โหไม่ติดว่ะ บวก4ขึ้น บวก5ขึ้น <laughs> บวก4โอเคครับได้บวก4ก็อย่างดีนะ ครับก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วกันครับก็สำหรับ ซีรีส์ตามหาบักเจ็ตโดก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับ เปิดให้ได้เจ็ตโดนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับ